มาเนาะถ้าเพิ่นมาตอนแลงจังไปเซ็นถ้าว่าบ่ทันมื้อนี้ก็มื้ออื่นถ้าตอนเช้าจังไปมอบให้เพิ่น
โดย
เด้อ
แปะ
ใช่ๆวุ้นลองลองอ่านเบิ่งเบิ่งลอง
มีแต่แปะโป้อย่างเดียวเนาะ
เออ
อืม เอ๊ะหอยผมหอยนิ้วมือเราเนี่ยเขาตามเบิ่งนี่
ท้าวอาคำ ผู้ติดยาเสพติด ไปดัด อ่าสร้างอยู่หลักสามสิบสามเอ้าหลักสามสิบห้าติ
หลักสาม
เพิ่นโอนมาให้บ่าวบุญ อ่า สี่ร้อยเนาะอ่าสี่ร้อยก็ประมาณสองแสนห้า เดี๋ยวบุญเอาให้เจ้าสามแสนเลยแล้วกันเด้อ
โดย
อ่าเป็นเงินอันนี้เอาไว้ใช้ส่วนตัวเจ้าเด้อ
ใจ ขอบใจ
อ่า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 ไปเด้อ แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่า อันนี้ล้านหนึ่งเนาะล้านหนึ่งนี่ทั้งแม่เพิ่นบอกว่า ให้ไปไทยตะนางแปดเก้าสิบ ตัวนี้หนึ่งล้านแล้วเด้อฝากขอบคุณคุณทั้งผู้ใหญ่แม่ใจะดีเพิ่นแน่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
โดยผู้ใหญ่ใจบุญอ่า
ขอให้ร่ำให้รวย
อ่า
ขอให้เทวดาเบิ่งแยง
อ่า
ขอให้ลูกเต็มบ้าน ขอให้หลานเต็มเมือง
เออ
จักสิว่าแนวใดบ่รู้
โดยโดยบ่เป็นหยังเนาะ โอ้ยมาพร้อมฝนมาพร้อมฝนเนาะ ฝนตกพอดี โอ้ยไปไปไป โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางลุงจันทร์กำลังถอยก้น ที่คุณเคย เข้ามาเฮือน ทางน้องออนพี่น้องเอ้ย อ่า มามาพี่น้องมา เบิ่งน้ำกัน ฮอดจอดถึงพร้อมฝนเนาะโอ้รับผู้บาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลูกสาวก็ได้
ลงได้อยู่บ่เว้นอ่อนเพลียเบิดไปแจ็คเนาะ
อืม อ่า
เอาเปิดฝาท้ายเพิ่นบ่
มามามาเบิ่งเบิ่งเปิดฝาท้ายก่อนเด้อ
อ่า อ่าอ่า โอ้โธ่
โอ้พี่น้องเอ้ย
อืม
เอาเอาคอยลงคอยลง
ไปคอยลงเด้อ อืม
นอนบ่ เออพูดพูดไปตารางเฮือนพุ่นเด้อ
<laughs> อ่า
อุ้มเอาอุ้มเอา
มาอุ้มเอา
น้องอ่อนก็คอยพาดลงก่อน
อ่า อ่า
สบายดี
เด้อเด้อสบายดีสบายดีสบายดี
เอาน้องอ่อน
อ่า สบายดีสบายดี
กันอีกรอบหนึง
อ่า
เอาเอาอัน ลงมาก่อนเดี๋ยวจังมาเอาเอาของ
อ่า
ลงก่อนก็ได้เดี๋ยวจังมาเอาเครื่อง
เนาะ มามามา
อืมอืม
ไป อ่ะน้องสอน
อ่าซ้อนเอา
เริ่ม
อ่า
เอาได้เลย
ขอเด้อน้องออนเด้อ
ได้บ่
อ่า ค่อยๆอืมเป็นไงเป็นวินบ่
แป๊บนึงแป๊บนึง
เออเป็นหัวจะพาลูกนั่งก่อนซะนั่งก่อน
เนาะ
เออเออเออ
จังพ่อเพิ่นจะบ่นั่งอยู่ในเนาะ
อืม
กำลังข้างในให้กระเต็กด้วยนี่พี่น้อง
อืม
ผู้น้อยนอนผู้น้อยเนาะ คอยเด้
อืม ค่อยค่อย โอ้เนาะ โอ้ยเซเลยเห็นนี่
พี่น้องเอ้ย
ค่อยย่างค่อยย่าง
เบิ่งอยู่หาเมนบ่เฮือนเจ้านี่
เออ อ่าอ่ามามา
มานั่งอยู่ตารางก่อน
พวกลูกกับมาก็นอนโลดพี่น้องพากันเมา อ่า
สี
เราซี
อืม
ต้องหลาไปนั่งข้างหน้าข้างเท่าไหร่
อืม
แจ้งแน่
อืม
เมาเลยทั้งนั้นเนาะ
อืม
เมานอนละ
นอนอีล่าอีเรือพี่หน่อยเนาะ
อืม
มาเพิ่งเป็นบ่าวเพิ่งเขา
อืม
บ่าวสอนจะมาฮอดปุ๊บแล้วก็ถือลูกค้อนขึ้นไปงัดอันประตูเฮือนพี่น้อง
อ่า
เนาะ
เบิ่ง
<laughs> โอ้
ไอ้น้องออนเพิ่นนั่ง
อ่านั่งถ่ายน้องก่อนเด้อ เบิ่งเบิ่งคนสูตร
เอางัดประตูฉันเข้าบ่ได้บ่
อ่า เอ๊บเอาไปขึ้นระบาดนี่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ด
ไปอีกครั้งนึงเนาะ
เอาเอาเอา
โอ้แย่เนาะ
มากับบ่รอบ่หนาจ้าลังแล้วก็นอกงัดไปอย่างเดียว อืม
เด้อคอยเด้อ ได้บ่
อืม อ่า
โอ้
ไปเด้อ ล็อกโซ่เลยบ่นี่ อ่า
เป็นง่างอันนี้ง่าง ง่างโซ่ง่างโซ่
อ่า อ่า
ไฟ พื้นไฟอันเราขีดตะพื้นขีดตะไฟนั่นให้ง่ายลงตารางเด้อ
อ่า
เด้อน้องสอนบอกน้องอ่อนเพิ่นนี่เด้อ ลงไปจุอยู่ตารางเอา
พี่จู แม่นนั่นแหละโอ้
มันเฮือนมันเก่าเพิ่นเลยพี่น้องไปจุอยู่นี่เนาะ
อ่า
เอาให้เพิ่น มาประตูหน้าต่างเอาลูกเอาเต้าเพิ่นขึ้นมานอนก่อน
อืม
ทางน้อง
อืม งัดเงืดหมดเลยเนาะเพเพหมดเลยพี่น้องเอ้ย อ่าซ่อมแซมเอาใหม่
อัดตายยันคนเข่าเนี่ยเราก็ได้
เอายับออกก่อนยับออกก่อน
เรียกมันตื่นครับ ไปได้บ่เนาะ
อึ๊บ อืม อึ๊บ โอ้ โอ้ ตะปูซีบเลยเราเห็นเนาะ <laughs>
สมบัติหลายบ่อยู่ข้างในเนาะ
เออ
อัดไว้คักแน่แท้นี่พี่น้องเอ้ย
เออ
มีทองคำบ่จักอยู่ข้างในนี่
เออโอ้ค่อยๆโอ้ย
โอ้ โอ้ย
อย่ายิงไรเด้อบ่
หมอโชเฟอร์ก็ได้
อืมไปเลยเนาะ
ไว้แล้วต้องคอยหาจะสั่น
อืม
ให้เพิ่น
เข้าแต่เช้า
บูรวัตใหม่ก็ได้เอาผ้าเอาแพรมาเช็ด
อืม
มือเขาที่เขาเดียว
อืม
เขาเดียว
เอาเอา
เอาเลี้ยงไว้ให้ก่อนเดี๋ยวจะเอาลงเป็นยัง
อืม อืม เอาพาไว้เอาค้นขึ้นลูกหลานค้นขึ้น อ่า เราอยากสอมแซมเอาน้องชายเด้อ อ่า โอเคพี่น้องไอ้เนาะพากันมา โฮมกันอยู่ทางนี้พี่น้องไอ้เนาะ อ่าทั้งแม่น้องเอิงก็มาเห็นเสี่ยวเนาะ อ่าฝ่ามาหาเสี่ยวเลย
เลยไปหาหน่อไม้ก็เว้า
อ่า กินฮอดเสี่ยวเนาะทำไมตู้เพิ่นก็สบายดี้
สบายใจลูกเอ ย
อ่า
เออให้อยู่ดีมีแหงคอยขอบใจแหละหลานไผ่ค่อยเมอแหละ
สบายใจ สบาย อ่าดีใจเนาะ
เออ
ดีใจเอ้ยเออน้องก็ดีใจคือกัน
อ่า พี่ทางน้องออนก็ดีใจบ่ อืมคอยนั่งเซาเมื่อยก่อนเนาะจัง อ่าเฮ็ดหันเฮ็ดนี่พี่น้องเนาะมีแต่ว่าอยากแนะนำเด้อ ขี่ตะไฟทั้งเฮือนน่ะเอามาดังอยู่ลุ่มพี่เด้อ มันหกเฮือนมันเปื้อนเฮือนเนาะเฮือนงามๆไปดังฟืนไฟอยู่เทิง
กลัวไปเสือดังนี้แต่
อืม แม่น
ให้ดัง
เมียหาดังฟืนดังไฟเฮ็ดพู้นแหละอยู่พุ่นวังเก่าเจ้าพู้นแหละ อ่าเอาลงมา
เด้อพี่ดูดักเตอ
มันดังสะอาดสะอ้าง
แม่นโอ้คอยก็เบิ่งนี่
น้องน้องก็คิดฮอดนางอ่อน
อ่า
ไปหาหน่อไม้เอ้ย
ตึงตีนแน่ก็ย่างไม่ได้แล้ว
อ่า
ฮอดฮอดได้นี่เฮาขุดหน่อไม้กับนางอ่อน
อย่าอ่านนำนี่
อ่า อ่าโอ้ยพี่น้องผู้น้องเอิงกับพับตาบหยาบอยู่สบายดีน้องเอิง
แม่บอกยายแล้วที่อันเก่าไปเนี่ยน้ำเหมือนที่ถึงมัดเนี่ยเรื่องเลยละ
อ่า มาท่านนี้ก็สลบเลยพี่น้องเลย อ่า
รถเอาเยอะๆมากขนาดนั้นมึงเนี่ยตา
อืม อืม
เอ้าลูกเพิ่น หมูกตู้ฟูบบาดนี้พี่น้องเอ้ย
หมูตุ๊บพูบ
เนาะ
<laughs> อ่า
เอาแชม
เป็นวินเนาะ
เมารถ
เมารถเมาล่างพี่น้องเลย
อ่า
อ่า เอาซะเนาะ
น้องจีเบิ่งน้องเพิ่นนี่เด้อบาดนี้เด้อ
อืม
เอ่ออยู่นำกันเด้อ
อืม
เบิ่งแยงกัน
เสี่ยวมาหาแล้ว
ไปละ มันหยังแม่พรไปเฮาก็ฮู้อยู่เพิ่นนี่
อืมแล้วบ่ได้บอกเจ้าบ่
อ๋อ
<laughs>
และแกงหน่อไม้นำกันแล้ว
เออ
อืม
เห็นเขาไป
อ่า
หมู่คู่เพิ่นมาร่วมต้อนรับพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
เอ่อน้องสีสาวสีเพิ่น
อืม
อ่าลูกๆหลานๆนี่แหละเนาะดีอกดีใจเพิ่นก็ได้
อืม
เนาะ
<laughs>
บอกก็ดีใจแล้วลูกหลานไทยคอยมือ
อ่า
เออ
อืมดีใจจากก่อนเนาะ
เออ
อ่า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 
แล้วก็อยู่คนเดียวพวกมันกับ
อืม
ไม่เห็นลูกมันก็ไม่เห็น
อืม อืมบ่เป็นหยังเนาะมาฮอดเฮือนฮอดซานเลยเนาะ
จะได้ ตอนดีอกดีใจอยู่เนาะ
น้ำตาแห่งความดีใจเนาะ
ตามเมื่อไปชื่ออ่ะ
มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วเราก็ได้
อ่า
ให้อีกแล้วอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อะไรไปเมื่อ
อืมอืมอืม
เอาเอาผ้า
จักก็ได้สิ
โอ้
ห้องผ้าหลังบาดนี่พี่น้องเอ้ย
พะวงนำลูกแหน่ได้สิพะวงนำเฮือนนำซานแหน่เนาะเราก็เข้าใจหัวอกเราอยู่เออเนาะ
เอาห้องพาดังก่อนนี่ อืม อ๋อ
มันไปก็จะ
ตื่นแต่หมอน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม น้องวันใหม่
อืม
อ่ามาอยู่เฮือนใหม่บัดนี้
มานอนแล้วบัดนี้
ชื่อแม่น้องวันใหม่เด้อบัดนี้เด้อน้องออนเด้อเจ้าเด้อชื่อเจ้า
<laughs> อ่า อ่า
ชื่อแม่น้องวันใหม่
อืม
น้องวันใหม่
<laughs> อยากมืดๆนี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็
อืม ให้น้องวันใหม่
มืด
<laughs>
เพราะว่ามันอันมืดฟ้ามืดฝนมื้อนี้
โอ้มื่นตาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย มื่นตาลังกล้องแล้วบัดนี้
อืม
ฮอดเฮือนเลยเด้
โอ
อ่า
้
ตื่นตื่นตื่นฮอดเฮือนแล้ว
อ่า <laughs>
แม่น้องวันใหม่แล้วก็ลูกเพิ่นก็ชื่อว่าน้องวันใหม่เนาะ
อ่า อืม
โดย
ต้องจะไปอ่ะเชื่ออ่ะ อ่ะ
โอ
น้องจะตัวอ่ะดึงไปที่ปะ
้
อืม
เราไปบ้าใครเชื่อไอ้ที่ปะ
เอามีแต่ให้เพิ่นพักผ่อนก่อนจักหน่อยหนึง
อืม โดย
เดี๋ยวว่าจันทร์สิเอาข้าวเอาของมามอบให้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม โดยโดย
เอ่อเป็นของทางแม่
อืม
อ่าแอนนา
อืม
เนาะเพิ่นส่งมาช่วยเหลือเบื้องต้นนี่แหละ
อืม โดย
เนาะก็
อืม
จักมีหยังแหน่ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันอีกเนาะ
อืม โดยโดย
ให้ลูกเต้าเพิ่นพักผ่อนก่อน
นี่นอน
อืม
หน่อยหนึง
นอนเลยเพิ่นนี่เนาะสลบเลย
ไปเกียกอ่ะ
<laughs> อ่า
เมื่อยแฮง
อยากกินนมมาจักเนี่ย
ลูกเพิ่นผู้นั้น
อยากกินนมบ่
เมารถเนาะ
เออเอาลูกกินนมก่อนก็ได้จ้ะ
เอาลูกกินนมก่อน
อ่าอ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เกิดจี้ให้เพิ่นกินโลดบ่เป็นหยัง
<laughs> เอาพี่น้องเพิ่นกินเอาลูกกินนมก่อนซะเนาะ
อืมเพิ่นยังบ่ทัน
ไปกลุ่มเรียบร้อยแล้วบ่ มาแล้วเราก็บ่อยู่พี่น้องไปหาในบ้านอย่าไปหาในบ้านอยู่เฮือนหลังนั้น อ่าเพราะว่าย่านมันค่ำเด้พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ สามโมงปลายสามโมงสิครึ่งแล้ว ย่านขึ้นไปหาทางในบ้านเฮือนหลังนั้น อ่ามาแล้วก็ปรับเลยพี่น้องงานเฮือนเด้ไปแล้วพู อ่าถือเอกสารไปแล้ว อ่า พาไปเบิ่งทางเฮือนในบ้านแล่นทางเอกสารทางเวียกงานเรายังบ่แล้วเด้ทางเบาสอนเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย อ่า ไปเบิ่งท่านก่อนว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวให้ท่านน้องอ้อนเอาลูก อ่ากินนมกินหยังก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราจัง อ่า โอ้ลมเรื่องใส่หนี้ใส่สินให้เพิ่นเนาะ อ่า ก็จังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มันอยู่อยู่บ่ในบงในบ้านกับพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเมื่อกี้ก็วุ้นก็ได้มอบเงินให้เพิ่นเนาะ จำนวนหนึ่งเนาะให้เพิ่น อ่าสองแสนเนาะเพื่อไป หาจำในบ้านว่าซั่นเนาะประทับตาหรือว่าลายเซ็นเนาะ อ่าให้มันแล้วมันทั่วพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่คือในบ้านอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าเพิ่นอยู่หรือบ่ ในบ้านผู้ที่สองว่าซั่นเนาะ รองในบ้านใหญ่ อืม เพิ่นแล่นไปทางนั้นก่อนเดี๋ยวมันค่ำได้จักหน่อยเลิก การเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยสามโมงกว่าๆล่ะ เลิกการเพิ่นก็สี่ห้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ จั่งใดซั้นเนาะ อืม ก็ได้แต่บ่าวสอนเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะสิคอย เบิ่งแยงเนาะ แทนอ้ายบาดนี้เนาะ อ่า ก็ผู้ใดหลายพี่น้องอะเนาะทางบ่าวบุญก็มีทางเอื้อย อ่าเพิ่นอยู่สะหวันนะเขตเนาะเพิ่นก็ ส่งข้อความหรือว่าโทรหาบ่าวบุญเนาะว่าอยากจะช่วย อ่าน้ำใจเนาะ ให้กับบ่าวสอนเพิ่นเนาะเพิ่นก็บ่ได้ร่ำบ่ได้รวยดอกเพิ่นว่าเนาะก็ อ่า อยากช่วยเนาะเงินสี่ร้อยบาทว่าซั่นเนาะ อ่าให้กับน้องสอนเพิ่นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องสอนเพิ่น อ่า หรือว่าจั่งใดแหน่เนาะ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจทางเอื้อยเพิ่นหลายๆเนาะ อ่าที่ช่วยๆทางบ่าวสอนเพิ่นเติมเนาะ อ่าเพิ่นก็เป็นเด็กเป็นคนดุนะเบิ่งคนนี่พี่น้องอะดุมัน อ่าดุมันขยันเพียร เพิ่นยังบ่มาอยู่ ยังบ่มายังบ่มาอยู่ ยังบ่เมื่อ
จะนอนว่ะจะนอนว่ะ
ฮะเด้อเด้อกิน สิไปเซ็นในบ้านหรอบ่
ยังสิไปเซ็นเออ
เพิ่นยังบ่มา ในบ้านเรือนเรือนเราอยู่นี่แหละบ่
เออ
ยังบ่มา
ยันเราเมื่อแล้วตอนแรง
ยังบ่มาแล้วบ่บ่าวบุญบ่าวบุญไปเบิ่งแล้วโอ้ยังบ่มา
เราเว้านะ
แม่นบ่าวบุญไปถามแล้วเมื่อกี้ยังบ่มา อืม
เรายังบ่
ยังเพิ่นมาเนาะถ้าเพิ่นมาตอนแลงจังไปเซ็น ถ้าว่าบ่ทันมื้อนี้ก็มื้ออื่นถ้าตอนเช้าจังไปมอบให้เพิ่น
โดย
เด้อ อ่า อืม มีแต่
ไปเซ็นใบบ่
ฮะ
มันสิไปเซ็นใบในบ้านบ่
แม่นในบ้านยังบ่มา ไม่ใช่เนาะ
ในบ้าน เรา
อืมเพิ่นกำลังไปให้ทางให้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
มา
บ่หิวข้าวบ่
นี่มาเพิ่งกินข้าว
อ่ากินแม่แม่กินแม่เฮากินแล้ว อ่า
ว่าเราไปนะยังอยู่บ่จ้ะ
ยังเพิ่นในบ้านยังบ่มาอยู่ เพิ่นยังไปให้ในบ้านยังบ่เมื่อ
เออ
มากินข้าวเด้อ
อ่า
โดยโดยเอาด้วยแม่กินกิน
อืม
กินน้ำ
อ่ามามันก็หิวข้าวแล้วดูพอมันก็เนาะพาทางบ่าวสอนไปพี่น้องเอ้ย อ่ามีแต่ว่าเส้นในบ้านมื้อนี้ อ่าถ้าจะไปเจ้าจะไปมอบกลุ่มเนี่ยก็ย้านบ่ทัน
มื้ออื่นเช้าเพื่อจะไปมอบ
อ่าไปมีแต่ไปเซ็นในบ้านไว้แล้วก็ มื้อตอนเช้าเราตื่นมาเจ้าก็ไปมอบ
มื้ออื่นจังไปมอบให้เพิ่น
เนาะ เพอเพิ่นเลิกการเด้พอห้าโมงหกโมง
การและห้าโมง
อ่า มือยังไปมีแต่เซ็นในบ้านไว้ อ่า
ตื่นเช้ามาเลยก็ย่างไปหาในบ้านก่อนเนาะตอนที่เพิ่นยังบ่ได้ไปไสไปเวียกไปงานเนาะ
บ่ตอนแรกก็เซ็นก็ได้
อืมตอนแลงเพิ่นก็น่าสิมาแหละเนาะ
เรามา อืม
เป็นตอนแลงไว้ตื่นมื้อเช้าเราก็จั่งไปแต่เช้าก็ได้เนาะ
เออ
อืม
แล้วเซ็นแล้วยังแต่ตาอีก
ประทับตาในบ้านใหญ่
เออเออในบ้านใหญ่หันจึงไปส่งให้เขาได้
อืมประทับตา
อืม
มีจักใบอะ
ฮะ
มีจักใบ
ลายใบได้อยู่นี่
อืม
เจ้าก็พออ่านหนังสือได้อยู่บ่
บ่ได้บ่เป็นบ่ฮู้แต่น้อย
บ่เป็นบ่รู้เลยเนาะ
อืม
เออ
บ่ได้อ่านได้เขียนหยังก็มีแต่แปะโป้เอาเนาะ
เรียนเนาะ
อืม
เขียนชื่อตัวเองได้อยู่บ่เจ้าก็
บ่เป็น
ใช่ๆวุ้นลองลองอ่านเบิ่งเบิ่งลอง
มีแต่แปะโป้อย่างเดียวเนาะ
เออ
อืม เอ๊ะรอยบ่แม่นรอยนิ้วมือเราแล้วก็ตามเบิ่งนี่
ท้าวอาคำ ผู้ติดยาเสพติด ไปดัด
หาคำ
อ่าสร้างอยู่หลักสามสิบสามเอ้าหลักสามสิบห้าติ
หลักสามสิบห้า
อ่าที่หลักสามสิบสาม อ่าอิงใส่ข้อตกลง
เพิ่นเขียนผิดบ่
ของ รัฐมนตรี
หลักสามสิบสามมีอยู่บ่
มีเลขสามกับเลขห้า
จังหวะ สุดท้ายมีแต่หลักสามสิบห้านี่หลักสามสิบสามนี่
อ๋อ หรือว่าเลขสามกับเลขห้ามันคล้ายกัน
เพิ่นลืมใส่หาง
ว่าการกระทรวงป้องกันความสงบเนาะอ่าถูกต้องอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
หลักสามสิบห้ามีแต่คำสว่างแล้วเนาะ
อืม ต้อง เผ่าชนเผ่าตรี ศาสนาผี อาชีพเฮ็ดสวน บ้านปัจจุบันแม่นบ้านดงสวรรค์
อืม
ท้าวอาคำอายุสามสิบปีสัญชาติลาวชนเผ่าตรีศาสนาตรีหรือศาสนาผี
อ่า
อ่า
ประวัติเนาะ
อ่า อาชีพ อ่าหยัง ว่างงาน อาชีพว่างงานเนาะบ่มีเวียกเฮ็ด
อืม
บ้านปัจจุบันแม่นบ้านดงสวรรค์เซโปน สะหวันนะเขต ชื่อผู้เกี่ยวแม่นเป็น ลูกคิง อืม เออเรือนี้ในบ้านเนาะประทับตาในบ้านอันนี้ผู้ข้อง ผู้ห้องขอดัดสาง ก็คือเท่านี้ น้องชายเรา
อืม
หัวหน้าปกส กลุ่มกับในบ้านเนาะต้องยังสองอันนี้พี่น้องเอ้ย อ่าถือว่ายังสอง สองลายเส้น
ยังเหลืออยู่สองใบเนาะ
สองใบ
สองใบแล้วจังไปเซ็น
อืมสอง อ่าเท่านั้น
แล้วเนาะ
อืม ถือว่าเอกสารโอเคพี่น้องเอ้ยแล้วแต่ประทับตา ไปยื่นทางของการเพิ่นเนาะ อ่าแล้วก็พร้อมเงินเจ็ดล้านห้าพี่น้องเอ้ย
เออจะได้
เออเพิ่นเพิ่นมานำบ่ เออทาง ญาติทางน้องออนเนาะที่อยู่ข้างบ้านเฮามาเมื่อกี้นี่แหละ
โอ้มาไวเราก็เนาะ
เฮาก็มาว่าอยู่แล้วก็เนาะ
อ๋อ
อ่า
รวดรอด
มาเยี่ยมยามเนาะ
มานี่บ่
เออ
ไวอยู่
มาเยี่ยมยามเราก็ได้
ป้าเสเนาะแยกย้ายได้เฮาบัดนี้
มีแต่บ่เสียงสิไปพูดพูดก่อนเนาะ
ว่าค่อยสิไปกินข้าวก่อนว่ะ
โดยโดย <laughs> เดี๋ยวค่อยอันนี้ให้ทางมอบเงินให้เพิ่นไปใช้หนี้ใช้สินก่อนแล้วสิตามไป
เออ กินเพอนี่ก่อนห้องท้อง
แล้วจังสิไป
กระเพาะอีกเด้นี่
อ่าสั่งแผ่นอะลูซิ่งอีกเนาะไปหาน้องน้อยพุ่นแหละพอกันอยู่พุ่นแหละ
แม่นสิเข้าไปหาน้องน้อยอยู่แต่ว่าบ่ไหวแล้วกินข้าวก่อน
โดยโดย หิวข้าว <laughs> ก็พอขึ้นได้เนาะ
เพราะว่ากินตั้งแต่เช้าพุ่น
แม่นแล้ว
ฝนก็สิตกอีกนะ
อืมอืมอืมแม่นแม่นแม่น
เอาก็สิเลี้ยงกันเนาะ
อืมอืม
โดย
ไปสาวโอเคเด้อบ่เสียงเด้อสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยโดยโดย อ่า บ่สอนเอ้ย มีแต่มานี่มาเดี๋ยวเฮ็ดเวียกมันแล้วก่อนวุ้นสิไปทางอื่นก่อนเนาะ อ่าเดี๋ยวบ่บุญสิเอาเงินให้ไปอยู่นำพี่นางอย่าไปบ่บุญสิเอาเงินไปให้มอบ อ่าค่าใช้หนี้เด้อ
โดย
อ่าใช้หนี้ค่าตานางแล้วก็เจ้าไปเอาตานางมาเลยเนาะ
โดย โดย
แล้วก็บ่บุญสิเอาเงินมีทางเอื้อยใจดีเพิ่นโอนโอนเงินมาให้เจ้า
โดย
นำแน่
โดย
เนาะ
โดย
อ่าเพิ่นให้เจ้าไว้ใช้ส่วนตัวเจ้าหั่นแหละเด้อ
โดย
อ่าอ่าอ่า อ่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันผมบุญกี่ฟ้าไปคือแผ่นอะลูซิ่งอีกแน่พี่น้องยังบ่ได้สร้างซ้ำโอ้ยค่ำแล้วตอนนี้ก็ได้ อ่า เอาเอาเอา ได้ระบาดนี่พี่น้องเอ้ยคนกำลังอ่อนกำลังครัวลูกครัวเต้าอยู่เนาะ อ่าตานางก็คืออยู่นี่เนาะ
เออ
อ่าจำนวนสี่เกาะพี่น้องเอ้ย อ่า จะได้ดีบาดนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม นะมามา มาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ อ่ายกฟ้าๆในเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่า น้องอ้อนเจ้าแล้วแล้วมาหานาบาบุญเนี่ยเด้อ กำลังคั่วลูกอยู่เท่านั้นกับพี่น้องเอ้ย
เขาให้ทายบ่บนตะนางนะ
อ่าบอกเพิ่นแล้วบ่บุญบอกกับเจ้าของเพิ่นแหละ
โดย
เพิ่นว่าได้บ่เป็นหยังบ่บุญลมเมื่อวานนี้ เนาะ เอาเอิ้นแล้วล่ะบ่ เอาพี่ก่อนแป๊บนึง ใช่ห้ามพูดนำกันเนาะ อ่า โอ้ยฟ้าวเด้อพี่น้องเด้อมันค่ำแล้ว ยามบ่ทันกับปานนั้น อ่า อ่า อันน่ะ เงินที่เอื้อยเพิ่นฝากมาเพิ่นก็อยู่บ้านโพนม่วงอยู่สะหวันนะเขตพี่น้องอะเนาะเอื้อยใจดีเนาะ
โดย โดย
อ่าเพิ่นอยู่สวรรค์เพิ่นก็
เอื้อยใจดีบ่
เอื้อยใจดี
โดย
อ่าเพิ่นอยู่บ้านโพนม่วงอยู่ อ่าสะหวันนะเขตพี่น้องอะเนาะเพิ่นก็โอนเงินมาให้บ่าวบุญ อ่า สี่ร้อยเนาะอ่าสี่ร้อยก็ประมาณสองแสนห้า
โดย
เดี๋ยวบุญเอาให้เจ้าสามแสนเลยแล้วกันเด้อ
โดย
อ่าเป็นเงินอันนี้ไว้ใช้ส่วนตัวเจ้าเด้อ
ใจ ขอบใจ
อ่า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 หาไปเด้อ แล้วก็เงินตัวนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเงินทางแม่ใจดีแม่ใจบุญที่ว่าเพิ่นซื้อตะนางให้เจ้านี่แหละเด้อน้องออนเด้อ อ่าจะแลมาพี่เด้อ ยังใส่ส่งใส่เสื้อให้ลูกอยู่พี่น้องแล้วก็ได้ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่า อันนี้ล้านหนึ่งเนาะล้านหนึ่งนี่ทั้งแม่เพิ่นบอกว่า ให้ไปไทยตะนาง
โดย
อ่าให้เพิ่นเบิดล้านหนึ่งเลยเด้อ
โดย
เพื่อตอบแทนสินน้ำใจที่ว่าเพิ่นให้เจ้า อ่ายืมกู้เงินแล้วก็ให้จำนำตะนางเหล็กนั่นล่ะเด้อ
โดย
พอเจ้าเอาเงินไปให้เพิ่นแล้วแล้วก็ อ่า ใช้เจ้าของตะนางเพิ่นอยู่บ่
อยู่
เอิ้นเรามาพี่เบิ่งหา แม่นบ่
มีไปแล้ว
อายพี่อยากพี่เอออายพี่
เพิ่นไปแล้วบ่
ก็ไปแล้ว
ไปแล้วบ่เป็นหยังฝากวันเจ้าก็ได้ เพราะว่าเอาบ่วุ่นล่มนำลูกชายเราแล้วเราว่าบ่เป็นหยังเนาะเอามาถ่ายเอาคืน
โดยโดย
อ่ามีแต่ว่าให้เพิ่น
เออ
อ่าๆ
ดัง
อ่าอันนี้เอาไว้ไทยคาตานางเด้อ
โดย
แล้วส่วนตัวนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ ตัวนี้หนึ่งล้านนี่คือเอาไว้ ไปใช้หนี้ในบ้าน
โดย
แล้วก็พร้อมไก่
โดย
แล้วก็เหล้าที่จะเว้าล้านล้านหนึ่งคือสิพอดีอยู่เด้อ
โดย โดย
อันนี้เอาหาไว้เด้อ อ่า อ่าพี่น้องเอ้ย
ขอบใจขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญ
อ่า
จักสิเว้าได้บ่ฮู้ภาษาลาว
เออเออบ่เป็นหยังเนาะมีแต่ว่าเจ้าเข้าใจอยู่เนาะที่บ่บุญบอกเนาะ
โดย
อ่า มีแต่นั้นแหละเด้อเด้อน้องออนเด้อ เรายังเอาลูกกินนมอยู่พี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเด้อมีแต่เจ้าดำเนินการเรื่องนี่เด้อ
โดย
อ่ามันแล้วมันทั่วแล้วก็เอาตะนางมาแล้วมาอ้อมไว้คือเก่า
โดย
เนาะ
โดย
อ่าฝากหน่อยเด้อ
โดย
อ่าเอาบุญเมื่อก่อนอีกประมาณสามหรือสี่มื้อสิขึ้นมาหาใหม่
โดย
เนาะ
โดย
อ่าเบิ่งแยงกันแหล้วพี่น้องมีแต่ ฝากนำเจ้าและเบิ่งทั้งเอื้อยแล้วก็ร้านเจ้านี่แหละเด้อ
โดย
อ่าแล้วก็ฝากทางเฮือน อ่าทาง ประสานเรื่องเอกสารทางไปมอบให้ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะ
โดย
อ่าๆพี่น้องเอ้ย เอามีแต่นั้นนั่นแหละเด้อฝากขอบคุณคุณทางผู้ใหญ่แม่ใจดีเพิ่นแหน่
โดย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
โดยผู้ใหญ่ใจบุญอ่า
ขอให้ร่ำให้รวย
อ่า
ขอให้เทวดาเบิ่งแยง
อ่า
ขอให้ลูกเต็มบ้าน ขอให้หลานเต็มเมือง
เออ
จักสิเว้าแนวใดบ่รู้
โดยโดยบ่เป็นหยังเนาะแล้วก็ขอบใจเอื้อย
โดย
อ่าใจดีเพิ่นที่ให้เงินเจ้า สามแสน นี่แหละเนาะ
โดย
สามแสน นี่ให้เจ้าส่วนโตเด้อเอาไว้ใช้ส่วนโตเจ้าเนาะ
โดย โดย
เอาไว้ซื้อส่งซื้อเสื้อใส่นี่แหละ
โดย
เนาะอ่าขอบใจเพิ่นนำแน่เนาะขอบใจเด้อเอื้อยเด้อ
ขอบใจเด้อเอื้อยเด้อ
อ่าที่สงสารเนาะ
ที่ให้เงิน เออ
สงสารหักแพงเนาะ อ่าไปใส่โอเคเนาะ
บ่รู้ โดย
เอาบุญกลับก่อนได้บัดนี้เด้อ
โดย
อ่าอยู่ดีไม่แห้งเนาะ
โดย
ดำเนินการให้มันเรียบร้อยเด้อ
โดย
ฝากฝากนำเด้อ
โดย
อ่าๆไปใส่พี่น้องสบายดีพี่น้องเพิ่นนะ อ่าอ่าโอเคใส่พี่น้องเลยเนาะพุ่นแหละเดี๋ยวไปหาทางเบาจันว่าหยังพุ่นแหละเพิ่นสิมอบข้าวสารเด้อ
สวัสดี โดย
เก็บเงินไว้ดีๆเด้อ อ่า เอาพี่น้องเอ้ยกะประมาณนั่นแหละพี่น้องเนาะทางบุญกะ อ่าอยากขอฟ้าวในนั้นนึงเนาะตอนนี้กะสามโมงครึ่งแล้วพี่น้องย่านห้านภายในโลชิงปิดอีกถ้าว่าปิดอีกกะ ไปช่วยได้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะก็อยากให้ทางนี้แล้วแน่เนาะ ห้องน้ำน้อง เอ่อน้อยเนาะแล้วก็จะไปทำเรื่องที่ดินอีกพี่น้องเอ้ยเนาะให้มันแล้วมันทั่วราคาเท่าไหร่เนาะเพิ่นสิขายหรือบ่เนาะ ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยบุญกะต้องขอขอบคุณขอบคุณขอบมกขอบใจเนาะทางแม่ใจดีแม่ใจบุญเด้อเนาะที่อยู่ทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะก็ให้บุญมาเป็นสะพานบุญให้เด้อเนาะแล้วก็ อ่าขอบใจทางเอื้อย เนาะที่ โอนเงินมาช่วยเหลือทางน้องศรเพิ่นเนาะไว้ซื้ออยู่ซื้อกินแล้วก็ไว้ใช้ส่วนตัวเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็เป็นเด็กขยันเนาะ อ่าแล้วก็เป็นเด็กที่ อ่า อิหยังก็พี่น้องเป็นเด็กที่ อ่าโอเคนะพี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่นก็สิบ่ค่อยเว้าภาษาลาวเก่งปานใดแล้วก็สิบ่อวยพรเก่งปานใดแล้วก็เพิ่นคำเว้าคำจาเพิ่นก็หนักแน่นเนาะ อ่าก็ขอบคุณคุณเบิดทุกคนแหละพี่น้องเอ้ยที่คอย เป็นกำลังแรงใจให้กับ ครอบครัวเพิ่นแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับบ่าวบุญ สาละวันแล้วก็ทีมงานเฮาเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะขอบใจขอให้อยู่ดีมีแฮงผลบุญที่ท่านเฮ็ดมาช่วยเหลือผู้คนขอขอให้กลับขึ้นไปหาครอบครัวของท่านเบิดสุขุสุคนจงอยู่ดีมีแฮง มีความสุขแล้วก็สบายทางใจเนาะ สบายทางกายพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนพี่น้องคลิปนี้สบายดีเบิดสุขุสุคนพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ อยู่ดีมีแฮง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปคำละพี่น้องเอ้ย อ่า อืมเอาให้เพิ่นดัดแปลงอนามัยเอาแบบนี้เนาะทางเฮือนทางซ่านมาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อบอุ่นคือเก่าเด้อน้องออนเด้อ เอาบุญเมื่อก่อนเด้อ อ่ามีแต่นี่แหละบ่าวบุญฝากไว้น้ำน้องศรเพิ่นละเรื่องไถ่ตะนางคืนล้านหนึงแล้วก็ไปใส่หนี้ในบ้านล้านหนึงนะ ปรึกษากันเด้อ
ใจละลายเด้อให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
โดยโดย โดยโดยบ่เป็นหยัง โดย
ขอให้เทวดาฮักแพงผัวว่าบุญเด้อ
โดยโดยโดยเอาบ่เป็นหยังไปไปทางอื่นก่อนค่ำแล้ว <laughs> เอาหักแพงกันเบิ่งแย่งกันเด้อ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะบุญกขอลาก่อนคลิปนี้สบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้อ